สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสอยู่ที่ทุ่งดอกไม้สีเหลืองนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูดอกไม้ผลิในประเทศไซปรัสค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ดอกไม้นี้เขาเรียกดอกไม้ป่านะคะ มันเกิดขึ้นมาเองเลยนะคะ แล้วก็เต็มทุ่งเลยนะคะ ทุ่งดอกไม้ตรงนี้อยู่ข้างๆบ้านของแม่บ้านไซปรัสเองค่ะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสอยากเป็นนางดอกไม้ค่ะเลยเด็ดดอกไม้มาทัดหูตัวเองค่ะ ตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสเริ่มเป็นนางดอกไม้แล้วนะคะ ค่ะ มีการทัดผมด้วยค่ะ ปักดอกมันเข้าไปทีละดอกทีละดอกนะคะ ดอกไม้สีเหลืองอร่ามมากเลยนะคะ ค่ะดูสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะนี่คือไซปรัสนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมดอกไม้ ดอกไม้ทำให้เราสดชื่นนะคะ นี่คือฤดูสปริงนะคะ สปริงก็คือตอนนี้ดอกไม้กำลังผลิสวยงามมากค่ะ พอถัดจากฤดูสปริงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นฤดูร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวคอยดูพอฤดูร้อนมาเมื่อไหร่ดอกไม้พวกนี้แห้งตายหมดเลยค่ะ ก็คือไม่มีความสวยงาม ก็คือประเทศไซปรัสจะเป็นแห้งแล้งนะคะ พอหลังจากฤดูสปริงตรงนี้ก็จะเป็นฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนที่นี่ค่ะนักท่องเที่ยวจะเยอะมาก ก็คือคนเขาจะมาเที่ยวทะเลที่ประเทศไซปรัสนะคะ มีผึ้งมาตอมดอกไม้พวกนี้ด้วยนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ ได้รับชมความงามของดอกไม้แล้วนะคะค่ะ ก็อย่าลืมใส่คอมเมนต์เข้ามานะคะค่ะเพื่อนท่านไหนที่รู้จักชื่อดอกไม้ชนิดนี้ ก็ใส่ชื่อมาให้แม่บ้านไซปรัสอ่านด้วยจะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ